เอาละครับ กลับมาสู่เรื่องของ Blender นะฮะ ตอนนี้เราได้ทำการ set joint แล้วนะฮะ ให้มันตรงกับ ส่วนของ Mesh เนาะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ผูกกันเลย เรามาดูคำสั่งของ PaintWeight กันนะครับ จากคลิปก่อนนะฮะ เราได้มีตัวของ Mesh 1 ตัว แล้วก็มี กระดูก 1 ตัว นี่ผมแยกเอาไว้เฉยๆนะฮะ วิธีการให้กลับเหมือนเดิม แล้วก็ลากมันกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ตำแหน่ง0โอเค แล้วก็อันนี้ก็กลับไปเป็นตำแหน่ง0เอาละ โอเค เราจะเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้เรามีกระดูกที่เราวางเรียบร้อยแล้ว เป็นจอย เราก็สามารถที่จะ คลิกแล้วก็ดูจอยแต่ละตัวได้นะครับผม โดยการที่คลิกที่กระดูกแล้วก็ไปเป็น pose mode นะครับ แล้วคลิกกระดูกที่เราต้องการเนาะ แล้วก็ขยับ จะเห็นว่าพอเราขยับเนี่ย mesh มันไม่ตามถูกไหมฮะ mesh มันไม่ตามเพราะว่าเรายังไม่ผูกให้ตัว mesh กับกระดูกอะ่ะมันตึงกันอยู่นะฮะ เราไม่ได้ผูกมัน ทีนี้ขั้นตอนในการผูกทำยังไงนะครับผม เรากลับมาที่ตัวของ Object Mode ก่อนนะฮะ ตรงนี้ แล้วเราก็คลิกตัวของ Mesh นะครับ แล้วก็คลิกที่กระดูกนะครับ กด Shift ค้าง แล้วคลิกที่กระดูกนะครับ ตอนนี้จะเป็นสีส้มกับสีเหลืองก็คือทั้งสองอย่างถูก select แล้วนะ กด Ctrl ค้างแล้วก็ P Poland นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น Automatic Weight นะครับ Automatic Weight มันก็มีการแบบตึงผิวเข้ามานิดนึงนะฮะ ตึงผิวเข้ามานิดนึง โอเค ต่อไปเราจะลองทำการ คลิกออกไปที่อื่นก่อน แล้วคลิกที่กระดูกนะครับ แล้วก็ไปที่ Pose Mode ปุ๊บ คลิกที่กระดูกตรงนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมนะ ลอง rotate มันดู เห็นไหมครับว่ามันติดกันแล้ว เพียงแต่ว่าปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือพอผม ดันมาอย่างเงี้ย ไอ้ขาเนี่ยมันควรตามมาถูกไหม แต่ดันเป็นขาข้างหนึ่ง มันเป็นเพราะว่าพอมัน automatic แล้วมันงงไงว่ามันต้องดึงตรงไหนส่วนไหน โอเค ผมกด Ctrl Z กลับไปก่อนนะ เราจะมาแก้ปัญหาในการโดยใช้ Paint Weight วิธีการเปิดหน้าต่าง Paint Weight ขึ้นมานะครับผม เราก็ไปที่ตัวของ Object Mode ก่อน แล้วก็คลิกที่ กระดูก แล้วก็ Shift คลิกที่ Mesh นะฮะ แล้วกด drop ลงมา ถ้าถูกต้องนะ มันจะมีคำสั่งนี้ขึ้นมาครับ ถ้าเลือกถูกต้องจะมีคำสั่งนี้ขึ้นมาว่า weight paint นะครับ กดเสร็จปั๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันจะบอกว่ากระดูกดึงส่วนไหนบ้างนะฮะในตัวม้า อย่างเช่นตัวเนี้ย มันถูกดึงส่วนหัว เพราะเราวิธีการจะดูว่ากระดูกท่อนไหนที่เรากำลังจัดการอยู่นะครับ เรากด Ctrl แล้วคลิกนะฮะ อย่างตรงนี้เรา Ctrl แล้วคลิกอยู่ ก็จะได้หัวม้าตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถ paint มันได้โดยการที่ให้กระดูกยึดมากยึดน้อยนะตามสีนะครับ เราก็ paint ไปว่าตรงนี้ยึดมากๆหน่อย ตรงนี้ยึดมากๆหน่อย เราก็ให้มันเป็นสีแดงไปเลย ต่อไปนะครับ กด Ctrl แล้วก็มาที่กระดูกตรงนี้นะครับ ก็ให้มันยึดส่วนนี้เยอะหน่อย ก็กดเข้าไปนะครับ โอเค ยึดส่วนนี้เยอะหน่อย ฮะ โอเค ต่อไปนะครับผมกด Ctrl แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันไปยึดอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลย วิธีการคือเราก็ถอนคำสั่งก่อนนะฮะ คือลบให้มันเนี่ย อย่างตรงเนี้ยมันมีสีที่มันถูกดึงอยู่ ซึ่งเราไม่อยากให้มันดึงอ่ะ เราก็เลือกเป็น0นะครับ Enter แล้วก็ทำการลบออกนะฮะ จริงๆ Radius น่าจะปรับใหญ่ๆเลย 500 เลย เราปรับเป็น 50 ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยๆขยี้ทีละส่วนดีกว่า โอเค ทีนี้เราอยากจะให้มันดึงส่วนไหนบ้างก็คือส่วนคอตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับเป็น1 Enter 1 ครั้งแล้วก็ ทาไปเลย ส่วนนี้ ประมาณนี้ ไม่เป็นไร โอเค วิธีการกลับออกมานะครับผมเพื่อจะไปที่ Pose Mode ก็คือว่าคลิกไปที่ Object Mode ก่อน คลิกไปที่กระดูก แล้วค่อยไปเป็น Pose Mode นะฮะ ทีนี้เราลองกดไอ้นี่ดู Rotate โอเคแล้วแหละ ประมาณนี้ มันดึงมานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราขยับตรงคอขยับไม่มากหรอก เอาแค่นี้ก็พอ แล้วก็ตรงนี้ขยับลง ขยับหน้าลงนิดนึง ประมาณนี้แหละ เพราะมันต้องดึงกันแหละทั้งร่างกาย ก็ต่อไปในส่วนของขานะครับ ถ้าเราคลิกที่ขาแล้วมันยังมีปัญหาอยู่เนี่ย เราก็ต้องไปปรับ ซึ่งกลับไปที่ขั้นตอนเดิมผมจะ ให้ดูตัวอย่างเรื่องการจัดการเรื่องขาเสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว เพราะว่าไปซ้อมกันต่อได้ วิธีการก็คือว่ากลับไปที่ pose กลับไปที่ Object Mode เหมือนเดิม คลิกที่กระดูก แล้วก็ shift แล้วก็คลิกที่ตัวนี้ แล้วก็ให้มันขึ้นมาคำสั่งเดิม Paint Weight ทีนี้เราอยากจัดการตรงขานี่ใช่ไหมฮะ เรากด Ctrl คลิก จะเห็นว่า เห็นไหมมันไปเข้มฝั่งนี้ได้ยังไงไม่รู้ งงมาก ก็เลยแบบ เรา ลบมันก่อน เป็น0 แล้วก็ไล่ลบ ลบ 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 ส่วนที่มันดึงที่มันไม่จำเป็นอะ ลบทิ้ง แล้วก็ลบฝั่งซ้ายด้วยกด Ctrl คลิกนะครับ แล้วก็ไล่ลบ ลบ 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 โอเค คิดว่าหมดแล้วล่ะ คราวนี้เราก็ทำการ paint ในส่วนที่เราต้องการให้มันอันนี้นะฮะ paint ในส่วนที่เราต้องการให้มันแบบดึง ซึ่งก็คือส่วนนี้ เท้าส่วนนี้ ประมาณนี้ โอเค เรากลับไปที่ เดี๋ยวเรากด Ctrl คลิกนี้ก่อน ส่วนนี้ก็ไปด้วย เพราะว่ามัน mirror กันอยู่นะ มัน mirror กันอยู่ เราก็ทำการ กลับไปที่ Object Mode ครับ แล้วก็คลิกที่กระดูก แล้วก็ไปที่ Pose Mode ลองคลิกดูนะครับ แล้วลองนี่ดู ถูกต้องแล้วเห็นไหมครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีตึงๆข้างบนนิดนึงก็เดี๋ยวค่อยไปลบเอา นะฮะ ไปหมดแล้วก็ไปลบเอา ทีนี้เราลองมาที่ก้อนนี้ดู เห็นไหมครับว่ามันไปดึงฝั่งซ้ายด้วย แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ วิธีการจัดการเหมือนเดิมก็คือว่ากลับไปที่ Object Mode นะครับ คลิกที่กระดูก Shift คลิกที่ Mesh คลิกที่ Paint Weight เหมือนเดิม แล้วกด Control ค้าง คลิกที่ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเห็นไหมมันไป เวลามันออโต้มันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ทำการ ลบนะฮะ ถ้าฝั่งนี้ไม่เป็นแสดงว่าเรา mirror อยู่นะ อาจจะมีปัญหานิดนึง ไม่เป็นไร เราก็ใช้วิธีการแบบ กด Shift แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็ลบได้ละ เพราะว่าตรงทางขวามันเป็น main ตัวหลัก ไล่ลบให้ครบเลยนะ อันนี้จะเสียเวลาหน่อยเรื่อง Paint Weight แต่ก็เป็นงานละเอียดนะครับ งาน Paint Weight ทีนี้เราก็กลับมาที่ขาหลักนะ แล้วก็ทำข้างเดียวพอเลย เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมครับ มันจะมีสีที่แตกต่างนิดนึง มันดึงกันอยู่อะ เราต้องเอาออกให้หมดอะ มันมีติดอยู่ เนี่ย ถ้าเราคลิกดูเราจะเห็น มองดีๆนะฮะ เราจะเห็น โอเค ต่อไปเราจะทำการ ทำเป็น1นะฮะ แล้วเราก็เพ้นลงไป ประมาณนี้ เราก็ทำการกลับไปที่ Object Mode คลิกกระดูก แล้วก็ไปที่ Pose Mode ทีนี้เราคลิกที่กระดูกตรงนี้แล้วก็ ตอนนี้ได้ละ ถ้าเราขยับทั้งสองส่วนนะฮะ ขยับไปนี้ แล้วขยับไปนี้ด้วย ฮะ ม้าก็คือจะแบบยกขาแล้วเห็นไหม ประมาณนี้ โอเค เท่านี้ก็ทำได้นะครับผม เราก็ทำแบบค่อยๆทำเป็นข้อๆเพ้นเพ้นเพ้นไปเรื่อยๆครับผม ก็จะได้การยึดระหว่างกระดูกกับตัวของม้าแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะสอนเรื่องของการแอนิเมชันนะฮะ ในการทำให้แบบว่าม้ามันอยู่ในท่าแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบว่าถ้ามันอยู่เฉยๆมีการแบบขยับเท้านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เซตแอนิเมชันอ่ะ เดี๋ยวขอไปทำการบ้านนิดนึงว่าเราจะทำเทคนิคไหนได้บ้างนะฮะ เพื่อทำให้แบบมัน shortcut ที่สุดอ่ะ คืออาจจะเซตเป็นแอนิเมชันคลิปไว้ก็ได้ แล้วค่อยไปสั่งเล่นเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอไปดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปสอนต่อนะครับผม